อาจารย์ครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สิบสี่ สิงหาคมนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในตรงไหนอย่างไรหรือไม่ครับอาจารย์ครับ
นี่เป็นมาตรฐานใหม่นะ ยังไม่เคยมีบรรทัดฐานแบบนี้มาก่อนเลย แล้ว ไอ้ตัวเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยที่มาเขียนไว้ใน รัฐธรรมนูญ ฉบับสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าก็เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ คุณพัชราครับคุณสิปันครับ
ครับ
ในรัฐธรรมนูญสี่สิบ ห้าสิบหรือฉบับใดๆไม่เคยวางเกณฑ์คุณสมบัติของคนที่จะเป็นรัฐมนตรีไว้สูงขนาดนี้ ตามตามร้อยหกสิบวงเล็บสี่แล้วก็ไม่เคยวางลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรี
ครับ
โดยเอาไปเชื่อมโยงกับมาตรฐานทางจริยธรรมของรัฐมนตรีอย่างร้ายแรงเนี่ย มาอยู่ในวงเล็บห้าเพราะฉะนั้นนี่เป็นของใหม่ครับ แล้วไม่เคยมีใครนึกถึงมาก่อน
ครับ
ทีนี้พอเรื่อง มันถูกร้องเรียน มาถึงศาลรัฐธรรมนูญโดยช่องทางที่ถูกต้อง ตามรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ก็คือสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา แต่ละสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของสมาชิกที่มีอยู่ทั้งหมดเข้าชื่อร้องต่อประธานสภาแต่ละสภาประธานสภาท่านก็จะต้องส่งคำร้องของบรรดาท่านสมาชิกที่มีจำนวนในคดีนี้ก็ สมาชิกวุฒิสภาในอดีตสี่สิบ สี่สิบคนเนี่ย เกินร้อยละสิบแล้วครับนะครับก็ต้องส่งมาศาลรัฐธรรมนูญคดีนี้จึงเข้ามาสู่ศาลรัฐธรรมนูญถูกต้องตาม
ครับ
ช่องทางที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญท่านก็รับไว้พิจารณาวินิจฉัยแต่ว่า ท่านก็ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะเพราะว่า เพราะว่ามันก็ยังไม่กระจ่างชัดอะไรเพียงแต่ ยื่นเข้ามาถูกช่องทางของรัฐธรรมนูญท่านก็รับไว้ แล้วก็มาเข้ามาสู่การพิจารณาวินิจฉัยในเนื้อหาล่ะ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเองก็นึกไม่ถึงนะ เพราะว่ามันไม่มีบรรทัดฐานมาก่อนเลยว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย มันมีความหมายอย่างไร